พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
เอาใจคนที่ชอบทานพาสต้าครีมซอสนะครับ เราจะทำพาสต้าครีมซอสสไตล์ญี่ปุ่น ตัวครีมซอสเนี่ยครับเขาจะมีส่วนประกอบของโชยุที่ให้รสชาติอูมามิอยู่ในนั้นด้วยครับ เมนูนี้สปาเกตตี้ครีมเห็ดเบคอนครับ สูตรนี้พลจะทำอยู่ที่ 220 กรัมนะครับ เดี๋ยวพลจะชั่งน้ำหนักออกมาไว้เลย 220 กรัมเนี่ยครับของบ้านเราเนี่ยทานกันได้ 3 คนสบายๆนะครับ ซึ่งเส้นที่พลใช้วันนี้เป็นเส้นคุณภาพจากประเทศอิตาลีนะครับ ก็จะเห็นว่าโลโก้ของ Agnesi นะครับเป็นรูปเรือ ซึ่งเขาสื่อถึงสมัยก่อนที่ว่าจะต้องออกเรือเพื่อไปหาแหล่งข้าวสาลีดูรัมที่ดีที่สุดนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของโลโก้ตรงนี้ สปาเกตตี้ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ฮิตที่สุดแล้ว ถ้าเพื่อนๆชอบจำเป็นหมายเลขคือหมายเลข 3 นะครับ Cooking Time นะครับ เวลาในการปรุงอยู่ที่ al dente 8 นาที แล้วก็ให้เป็นนุ่มไปเลย เราจะเรียกว่า normal นะครับ 10 นาที สูตรนี้พลจะต้มอยู่ที่ประมาณ 7 นาทีก่อนครับทำไมถึง 7 นาที เพราะว่าหลังจาก 7 นาทีปุ๊บ เราจะเอามาใส่ในตัวน้ำซอสนะครับ เขาจะเดือดต่อในตัวน้ำซอสของเราครับตอนนี้นะครับน้ำของเราเดือดดีแล้ว ใส่เกลือในน้ำต้มเส้นครับพลใส่ลงไปประมาณ 1 ช้อนชา คนนิดหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะใส่เส้นลงไปครับ ค่อยๆนะครับ ดันเส้นลงไปด้วยนะครับนะฮะเราต้องดันเส้นลงไปด้วยนะครับ จะไปคอยให้เขาไหลลงไปเองไม่ได้นะครับ เส้นมันจะสุกไม่เท่ากัน เรามาคนเป็นระยะ คนเป็นระยะเพื่ออะไรครับ ให้เส้นเขาโดนความร้อนกระจายทั่วดีนะครับ 7 นาทีมากพอในการทำครีมซอสของเราไหมพอดีพอดีครับ เราลุยกันเลยครับ น้ำมันมะกอกนะครับ 2 ช้อนโต๊ะใส่ลงในกระทะก่อนเลยครับ ตามด้วยเบคอนนะครับ วันนี้พลใช้เบคอนหั่นหนา นอกจากน้ำมันมะกอกนะครับ เดี๋ยวเบคอนเนี่ยเขาจะค่อยๆ ปล่อยไขมันออกมาด้วยนะครับ ไขมันจากเบคอนค่อยๆ ออกมาแล้วนะครับ เราลองดูนะครับเบคอนของเราเรียกว่าสุกสักประมาณ 80% เราใส่เห็ดเลยครับ วันนี้เห็ดพลใช้เป็นชิเมจิอย่างเดียวเลยนะครับ ระหว่างนี้นะครับเราใส่กระเทียม 2 กลีบครับ อุปกรณ์ง่ายๆนะครับ garlic press ครับ ลองดูนะครับเห็ดของเราเนี่ยครับเริ่มขึ้นสีแล้วนะครับ เราต้องระวังอย่าให้กระเทียมเรากลายเป็นกระเทียมเจียวนะฮะณตอนนี้ส่วนประกอบสุกขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วนะครับ ใส่เนยลงไปนะครับ เดี๋ยวลักษณะจะเป็นคล้ายๆ เราทำแป้งรูนะครับ เราลดไฟแล้วนะครับ เราใส่แป้งครับ แป้งนี่เราโรยลงไปเลยนะครับ แล้วเราก็ผัดครับ ผัดแป้งกับไขมัน ใส่นมครับผม นมใส่ลงไปครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ เพื่อความง่ายพอเขาข้นขึ้นแล้วเราใส่ที่เหลือลงไปเลยครับ คลุกเคล้าครับ นมเสร็จแล้วนะครับ ใส่ครีมครับ อันนี้เป็นวิปปิ้งครีม เวลาเพื่อนๆใช้วิปปิ้งครีมสำหรับทำอาหารคาวนะครับ เลือกที่เขาเขียนว่า cooking cream นะครับ จะทนความร้อนได้ดีกว่า เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ข้นแล้วนะครับ เราต้องระวังนะฮะ ถ้าข้นเกินไปเนี่ยเดี๋ยวเราใส่น้ำต้มเส้นได้ครับ โชยุครับผม และก็พริกไทย พริกไทยเนี่ยพลชอบที่จะใส่เยอะๆเลยเพราะว่าครีมซอสเนี่ยพริกไทยจะช่วยตัดความมันนะครับแล้วเราค่อยปรับรสด้วยเกลือครับเสร็จเรียบร้อยครับตอนนี้พลลดไฟต่ำๆเลยนะครับเพราะว่าครีมซอสของเราเนี่ย ได้ที่แล้วครับ พาสต้าของพลได้ที่แล้วครับมี2 choice ให้เพื่อนๆเลือกนะครับ choice แรกก็คือว่าเราเสิร์ฟพาสต้าใส่ลงในจานนะครับแล้วก็ราดด้วยครีมซอสอีก choice หนึ่งนะครับเอาลงไปคนในครีมซอสเลยครับซึ่งวันนี้ผมเลือก choice ที่เอาลงไปคนนะครับ จะเห็นนะครับว่าตัวครีมซอสของเราเนี่ยถ้าเราชอบให้มีน้ำๆหน่อยนะครับนี่ฮะยังไม่สายเกินไปนะครับน้ำต้มเส้นครับ คนใส่ลงไปประมาณกระบวยหนึ่งนะครับชิมรสอีกครั้งนะครับถ้าอยากจะปรับด้วยเกลือพริกไทยก็ทำได้เลยในขั้นตอนนี้พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยครับโรยพริกไทยอีกเล็กน้อยครับก็เป็นพาสต้าครีมในรสชาติที่มีกลิ่นอายแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นลองทำกันดูนะครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ